ครับนี่คือตลาดจีนซากแง้ว ตลาดเก่าแก่ครับ เป็น ซอยของคนจีน นะครับ ฟิลก็ประมาณ เยาวราชสัตหีบนะครับ คนก็จะเยอะครับ จะมีทุกวันเสาร์ มีของกินมีหมูมี มีเมี่ยงหมู โอ้คนครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าก็จะแต่งชุดจีนครับ
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เอา
จีนโรตีก็มี แม่บ้านเขามีอะไรเนาะหอยทอดผัดไทย ผัดไทยชิมก่อนปรุง บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ มีขนมของกิน เกาลัด นู่นครับยาวเหยียดถึงนู่นนะครับ นี่ก็ ให้นั่งกินครับ คนเยอะครับ โอ้คนมาจากไหนพี่น้อง ตลาดจีนซากแง้วซากแง้วนี่เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ ปลาซาบะ ฟิลก็ประมาณ เยาวราชตลาดจีนแจงรอน นี่เป็นแบบทอดทอดเหรอ กาโรจี้ เป็นยังไงครับกาโรจี้ ใช้โป๊หวาน เจ๊กินก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอดเยอะครับ
เหนื่อยแล้วเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องครับ
กลับบ้านเพราะอะไรจะไปเล่นของเล่นไง
เอาแล้วเดินแล้วไม่ซื้ออะไรเลยเหรอ เอามัน โอ้นี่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  ซันขึ้นนั่งไหมซัน
โนโนโน
นี่ครับ ผัก จะ ผักเม็กเอาไปซุป ซุปหอย นี่ไอ้ซัน ที่เขาทำ ที่ซันซื้อไปอ่ะ ขนมกีจาง หิวน้ำไม่เอาน้ำไหม นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขนม กะจาง อืม หมูยอทอด เนี่ยหมูยอทอด นี่ นี่ คนเยอะครับ มีเพลงจีนด้วย
มีหมู มีไก่ มีกุ้ง มีปลา มีฮอทดอกค่ะ กินกัน อะไรดี ไก่ ไก่กี่ชิ้นดีจ๊ะ ชิ้นเดียวจ้ะพอไหม
ไม่เอา เดี๋ยวจะเอาอย่างอื่น นี่อะไรเป็นอะไร อ๋อฮอทดอก
อันนี้ไก่ใช่ไหมคะ หนูเอาอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่ง
ตรงนี้ขนมครก นี่ครับขนมครก คนเยอะครับ นี่ ตลาดซากแง้ว เอ่อ มาจากเส้นสามสามหนึ่งก่อนถึงสถานีตำรวจห้วยใหญ่ครับมาจากสัตหีบนะครับ เลี้ยวซ้ายจะมีป้ายบอกนะครับ ตลาดจีนซากแง้วตลาดโบราณ
แวะดูก่อน
ขนมช่อปากกานี่ไง
สวัสดีค่ะสอบถาม
นมเปี๊ยะมงคล
อาลัวสดเช่าความมาเสน่ห์ลำดวนขนมเปี๊ยะ
ขนมไทยอาลัวสด
สวัสดี
เค้ก
เนี่ยช็อกโกแลต
สลัดครับ คือเป็นอารมณ์แบบ คนจีนครับแบบซอยของคนจีนครับ เนี่ยเข้าไปข้างในไหมมีอะไรเดี๋ยวขากลับห้องน้ำอ๋อนี่ทางเข้าห้องน้ำครับมีห้องน้ำครับ อ๋อ นี่ มีอย่างนี้ด้วยครับ อ่า เท่ หมูย่าง เขาเรียกอะไรเผือกหิมะ นี่ครับ เผือกหิมะทำจากอะไร อ๋อ เผือก เผือกหิมะครับ รสชาติ คนรอเยอะ ต่อคิวกันเป็นแถวเลย รากบัวแปะก๊วย ไข่ทอดชะอม ของกินของใช้ครับ ของกินส่วนมากมีของกินครับ ตรอกโรงยา เป็นชุมชนของคนจีนเก่าแก่ครับ นี่ครับ เอาแล้วของเล่นแล้ว ต้องได้สักหนึ่งอย่าง คนก็ไม่เยอะกำลังดีเนี่ย ขนมเนี่ย เขียวๆนี่น่าอร่อย เนี่ย เขียวๆเนี่ย ซื้อไปกินหน่อย ขนมพวก มีร้านข้าวต้มครับ สถานีข้าวต้มปลาครับ โห คนแน่นเลย คนเต็มเลยครับ ไม่มีโต๊ะว่างแล้ว
ฮัลโหลค่ะประชาสัมพันธ์นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาซื้อข้าวหลามนะคะ ที่ร้านข้าวหลามได้ลืมวางขาหมูนะคะถุงใหญ่ ไว้ที่ร้าน
เนี่ยแคบหมูที่ปานสั่งอ่ะ เนี่ย
นำมาฝากไว้ที่บ้าน
เรื่องหมูหมูนึกถึงเราไอ้ยาหอเจี๊ยะ หมูเส้นนะ หมูหมูอะไรนะ น้ำพริกกากหมูอ่ะ
ได้ค่ะพี่ใหม่ละร้อยเลยค่ะ
เอาดิ เอาสักอัน เอาหน่อย เอาสักกระปุกเออ
กระปุกละร้อย
อันนี้ให้ชิมนะ
กระปุกละร้อยค่ะ ใหม่ๆเลยค่ะ เก็บได้สองอาทิตย์เลยนะคะ นี่ไงเจ๊จะไปไหนเจ๊ไปเอาเอง
ชิมครับ ชิมครับ
ได้ค่ะ ช้อนค่ะ
อืม ได้อยู่
ชิมกันได้เลยค่ะ
อร่อย อร่อย อร่อย
นะ
ทำสดๆเลยครับ
บ้านหลงแล้วใช่ไหม
น้ำพริกกากหมูครับ
ไปรับได้ที่บ้านหลงช่างแง้วนะครับที่นี้
น้ำพริกกากหมู
เราก็ ลงไปอีกซ้ายมือนะครับทางมอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งอยู่ซ้ายมือนะครับบ้านที่มีตู้ไปรษณีย์นะครับตู้ไปรษณีย์ ตู้นั้นยังใช้อยู่นะครับใครไปส่งจดหมายนะครับก็จะมี
แหนมปลากาย
มาเปิดนะครับทุกทุกทุกเดือนนะทุกทุกเดือน เรียนเชิญนะครับตอนนี้ลุมกันใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ลุมกันใหญ่เลยหลังจากที่
แหนมเนี่ยทำกัน
ลุมขนมเบื้องแล้วนะครับก็มาลุม
เห็นเห็นเลย
อะไรนะมาลุมโรตีสายไหมนะครับมาลุมโรตีสายไหม
นี่ครับ ทอดมันกุ้ง
เชิญนะครับเข้าห้องน้ำเชิญด้านในเลยนะครับห้องน้ำนะครับเรามีห้องสะอาดไว้บริการท่านนะครับ
นี่ครับทำอย่างเงี้ยครับทอดมันกุ้งครับกำลังทำนะครับ
อยู่ด้านในนะครับ
เนี่ยครับทอดมันกุ้งกำลังทำ
ทำบุญร่วมกันนะครับเพราะว่าป่าสามัคคีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ
แล้วก็ลงกระทะ
อาม่าขอห่อนะครับขอให้
ทอดมันกุ้ง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
เปาะเปี๊ยะสด
อ่าเรียนเชิญนะครับอ่า รถม้าไปรับใครเอ่ย
แข็ง
ไปข้างบนนะครับไปรับคนนะครับ อ่า อ่ามีการจองไปแล้วนะครับไรเดอร์นะครับไรเดอร์ รถโบ๊ไปแล้วครับโบ๊ นะครับ อ่าว่าไงบ้างคุณเก่ง
กะเพราเนื้อเตาเป็ด
เป็นไงบ้าง
กะเพราเนื้อเป็ดนี่ร้านเป็ดพะโล้ครับ
ขาย มือระวิงเลยใช่ไหมครับสี่สี่ร้อยแก้วแล้วใช่ไหมครับโอ้โหตอนนี้
เจ้าแม่ทับทิมซากแง้ว
นะครับสี่สิบแก้ว <laughs> นะครับ เชิญนะครับใครจะทานกาแฟนะครับกาแฟโบราณนะครับกาแฟถุงโบราณนะครับ ยกล้อจริงๆนะครับอันนี้ยกล้อนะครับเวลาเข็นนี่ยกล้อเข้านะครับ ยกล้อเข้ายกล้อออกนะครับ นะกาแฟโบราณดูรถก็รู้นะครับดูรถดูคนทำนะครับค่อนข้างจะโบราณหน่อยนึง
กะละแม
<laughs> ก็เชิญเชิญนะครับอ่ะ โอ้ยอ้อยยกอะไรเนี่ยเต็มไปหมด
ต้มกะหล่ำปลีเจ
ลืมเหรอ
นี่เป็นร้านข้าวผัด
ขอบคุณครับเมื่อเช้าก็มาช่วยงานนะครับอาม่า เรียนเชิญเลยครับข้างในนะครับในห้องน้ำเชิญข้างในเลยนะครับ
ปลาก็มีมี มีขายปลาด้วย
ท่านใดจะเข้าห้องน้ำเชิญข้างในเลยนะครับหรือจะนั่งพักผ่อนนะครับเรามีโต๊ะเก้าอี้ไว้บริการท่านข้างในนะครับ
ชิ้น
นะตรงนี้ก็โรตีสายไหมนะครับหยอดเลยครับสิบบาท โป๊ะแตกไปแล้วนะครับห้าห้าอันนี้รู้สึกจะ
ขนมปังครับ
สามสิบอันแล้วมั้ง <laughs> เราก็มาระลึกถึงวันเก่าๆนะครับมาหยอดนะครับ
สุด สุดโน่นครับ
ถ้ายังไม่ลงเลขห้าเราก็อย่าเพิ่งกดลงไปเนาะ ใช่ไหมไม่ลงเลขห้าอย่าเพิ่งกดนะครับกดลงไปปั๊บกลายเป็นเลขหนึ่ง
เดินดูครับว่ามีอะไรครับ
ก็สนุกสนานกันครับเราเป็นการระลึกถึงวันเก่าๆนะครับโรตีสายไหมนะครับ ใครจะกินขนมเบื้องโบราณก็ทางด้านนู้นนะครับขนมเบื้อง
ก๋วยเตี๋ยวปลาโบราณ
ขนมไส้หมูนะครับ
ก็มี
ขนมไทยๆนะครับก็อยู่ที่สุดนะฮะตรงนั้น ผู้จัดการนั่งรอเรา
ห่อหมก นี่ไงไม่รู้ นี่ไงที่ว่าอยากกิน ห่อหมกอ่ะ เอาไหม ปลาทู ที่วันนั้นเรามากินเนี่ยน้ำน้ำพริกไส้แตกเนี่ย น้ำพริกหนุ่ม ทรงเครื่องไส้แตก นี่ครับ น้ำพริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตก นี่ครับเอา เอาพริกมาสอด ไส้ครับ พริกหนุ่มทรงเครื่อง ไส้แตกครับ ชุดละห้าสิบ เอาชุดหนึ่ง เอาชุดหนึ่ง ห้าสิบบาทครับ สามชิ้นห้าสิบบาทครับ หากินยากเลยเข้าคิวแล้วเข้าแถวแล้ว <laughs> อ้าวนี่ครับนี่ มีบริการรถลากรถเจ๊ก ข้าวต้ม ข้าวต้มหาง มะถั่ว ห่อหมก โจ๊ก
เนี่ยไม่เอาเป็นเกรียมๆหน่อย อันนี้ไส้ห่ออะไร
ปลาช่อน ก๋วยเตี๋ยวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ด เนี่ยหมูสะเต๊ะ ฮะ ครับไปดูบรรยากาศครับตลาดซากแง้วครับผม เดี๋ยวขอจะ อ๋อ ก็เพิ่งกินไป ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ